Senate Media Society สื่อดิจิทัลจากวุฒิสภาไทย สื่อสังคมออนไลน์ เพื่อทุกไลฟ์สไตล์
รัฐธรรมนูญ
การเมือง
กฎหมาย
การเงินและการคลัง
ผู้สูงอายุศิลปะ
ท่องเที่ยว การพาณิชย์ คนพิการและผู้ด้อยโอกาส
กิจการตำรวจ
การกีฬา
กระบวนการยุติธรรม
ทุกความสัมพันธ์ในวิถี
เศรษฐกิจ
ICT
ชีวิต
เกษตรและสหกรณ์
กับภารกิจในสภา
แวดล้อม
เด็กเยาวชนสตรี
นำมาบอกเล่าใน
ทรัพยากรธรรมชาติ
สื่อสารมวลชน
ศาสนา
วันนี้
สังคม
ที่สภาไทย
การศึกษา
พลังงาน
บริหารราชการ
สวัสดีค่ะ แฟนเพจวุฒิสภาและเพจ Senate Media Society สื่อดิจิทัลวุฒิสภาไทย รายการวันนี้ที่สภาไทยประจำวันอังคารที่ 22 ตุลาคม 2567 ดิฉันพัชรินทร์ ยศสำนึกรับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ ช่วงนี้ติดตามกิจกรรมของทางสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาและทางวุฒิสภากันก่อนค่ะ ในช่วงเวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.ทางสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาจะเปิดให้บริการคลินิกคำปรึกษางานด้านนิติบัญญัติให้แก่สมาชิกวุฒิสภา ประกอบด้วย 1. บริการให้คำปรึกษางานด้านการประชุม โดยสำนักการประชุมที่ห้องรับรอง 211 ชั้น 2 2. บริการให้คำปรึกษางานด้านกรรมาธิการ โดยสำนักกรรมาธิการ 1 2 3 ที่ห้องรับรอง 210 ชั้น 2 3. บริการให้คำปรึกษางานด้านการสืบค้นข้อมูล โดยสำนักเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ที่ห้องรับรอง 208 ชั้น 2 ค่ะ และในช่วงเวลา 13 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา ประธานวุฒิสภาได้มอบหมายให้คณะกรรมาธิการการต่างประเทศ เป็นผู้แทนให้การรับรองคณะผู้แทนรัฐสภานอร์เวย์ รับผิดชอบกิจการการประชุมสมัชชารัฐสภาอาเซียน และการประชุมความเป็นหุ้นส่วนของรัฐสภาเอเชียและยุโรป นำโดยนางสาวออสเลเซม ยาคอบเซน รองประธานคณะกรรมาธิการกิจการครอบครัวและวัฒนธรรม พร้อมด้วยคณะที่ห้องรับรองพิเศษหมายเลข 202 ชั้น 2 อาคารรัฐสภาค่ะ และในช่วงเวลา 13 ถึง 17 นาฬิกาคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่รัฐสภาแห่งสาธารณรัฐฟิลิปปินส์ ผู้บริหารและบุคลากร สถาบันนโยบายสาธารณะ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ตามโครงการ หลักสูตรการเรียนรู้นานาชาติของการสร้างความสามารถในการเป็นผู้นำด้านนวัตกรรมสำหรับเจ้าหน้าที่นิติบัญญัติของ Development Academy of Philippines จำนวน 35 คน ได้เข้าศึกษาดูงานและแลกเปลี่ยนประสบการณ์ที่ห้องประชุม 402 ถึง 403 ชั้น 4 อาคารรัฐสภา โดยในช่วงเวลา 13 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกา 30 นาทีทางคณะจะได้ไปเยี่ยมชมแล้วก็ศึกษาดูงานวุฒิสภาด้วยค่ะ ระหว่างวันจันทร์ที่ 21 ตุลาคมถึงวันจันทร์ที่ 4 พฤศจิกายนนี้ จะมีการเปิดรับสมัครบุคคล เพื่อเข้ารับการสรรหาเป็นบุคคล ผู้สมควรได้รับการแต่งตั้ง เป็นกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติจำนวน 3 คนในเวลาราชการ โดยไม่เว้นวันหยุดราชการ ผู้สมัครยื่นแบบใบสมัครได้ด้วยตนเอง ที่จุดรับสมัครสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา ห้องศูนย์ข้อมูลข่าวสารของราชการ ชั้น 1 อาคารรัฐสภาฝั่งวุฒิสภา ถนนสามเสน แขวงถนนนครชัยศรี เขตดุสิต กรุงเทพมหานครค่ะ และในช่วง 9:30 น.วันนี้นะคะ จะมีการประชุมวุฒิสภาครั้งที่ 19 สมัยสามัญประจำปีครั้งที่ 1 โดยก่อนเข้าสู่ระเบียบวาระการประชุม ประธานวุฒิสภาจะอนุญาตให้สมาชิกวุฒิสภาปรึกษาหารือต่อที่ประชุมได้ โดยเริ่มตั้งแต่เวลา 8:45 น.ถึง 9:30 น.หลังจากนั้นก็เข้าสู่ระเบียบวาระการประชุมสำหรับวาระการประชุมประกอบด้วยเรื่องด่วนร่างพระราชบัญญัติซึ่งสภาผู้แทนราษฎรลงมติเห็นชอบแล้วจำนวน 4 ฉบับ ร่างพรบแต่ละฉบับมีการลงมติอย่างน้อย 1 มติในวาระที่ 1 ค่ะ ประกอบไปด้วย 1. ร่างพระราชบัญญัติการอุดมศึกษาฉบับที่พศ 2. ร่างพระราชบัญญัติการส่งเสริมวิทยาศาสตร์ การวิจัยและนวัตกรรม ฉบับที่พศ 3. ร่างพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกระทรวงอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ฉบับที่พศ 4. ร่างพระราชบัญญัติสภานโยบายการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมแห่งชาติ ฉบับที่พศ ก็เป็นรายละเอียดในการประชุมวันนี้ค่ะ ในช่วงนี้นะคะเราไปติดตามภารกิจของทางประธานวุฒิสภาก่อนหน้านี้นะคะ ซึ่งได้เข้าร่วมการประชุมสมัชชาสหภาพรัฐสภา ครั้งที่ 149 และการประชุมอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง ณ นครเจนีวา สมาพันธรัฐสวิส เมื่อวันจันทร์ที่ 14 ตุลาคม คณะผู้แทนรัฐสภาไทย นำโดยนายมงคล สุรสัจจะประธานวุฒิสภา พร้อมด้วยผู้แทนจำนวน 8 คน ได้แก่ นางสาวสรัตนันท์ อนนพพร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร นายชวพล วัฒนเวคิน สมาชิกวุฒิสภา นายกันวี สืบแสง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร นางสาวตวงทิพย์ จินตเวช สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร นายสลัน ทิมสุวรรณ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร นายปริญญาวงศ์เชิดขวัญ สมาชิกวุฒิสภา นายชัยวัฒน์ สถาวรวิจิตร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร นายอัครทองใจสด สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และนายวีรพันธ์ สุวรรณามัย สมาชิกวุฒิสภา ในฐานะที่ปรึกษาคณะผู้แทนรัฐสภาไทย ได้เข้าร่วมการประชุมสมัชชาสหภาพรัฐสภา ครั้งที่ 149 และการประชุมอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง ระหว่างวันที่ 13 ถึง 17 ตุลาคม ที่ศูนย์การประชุม CICG ของนครเจนีวา สมาพันธรัฐสวิส โดยสรุปภารกิจของคณะผู้แทนรัฐสภาไทยในการประชุมวันที่ 2 ได้ดังนี้ค่ะ 1. คณะผู้แทนรัฐสภาไทยได้เข้าร่วมการประชุมคณะมนตรีบริหารสหภาพรัฐสภา ครั้งที่ 214 ในช่วงเวลา 9 นาฬิกา มีทางด้านของประธานสหภาพรัฐสภา และเลขาธิการสหภาพรัฐสภาทำหน้าที่ประธานการประชุมและเลขาการประชุมตามลำดับ โดยที่ประชุมได้ร่วมกันพิจารณาเรื่องต่างๆ ตามระเบียบวาระการประชุมได้แก่ การรับรองรายงานการประชุมคณะมนตรีบริหารครั้งที่ 213 รับทราบรายงานการดำเนินงานของประธานสหภาพรัฐสภาในช่วง 6 เดือนที่ผ่านมา และรับทราบรายงานด้านการเงินและการคลังของ IPU รวมถึงกรอบงบประมาณสำหรับปี 2568 จากคณะอนุกรรมาธิการด้านการเงินของสหภาพรัฐสภา 2. ในช่วงเวลา 11 นาฬิกาที่ประชุมได้เริ่มเข้าสู่การประชุมสมัชชาสหภาพรัฐสภาเป็นวันแรก โดยมีทางด้านของประธานสหภาพรัฐสภา ปฏิบัติหน้าที่ประธานในการประชุม โดยที่ประชุมได้รับฟังถ้อยแถลงของหัวหน้าคณะผู้แทนระดับประธานรัฐสภา ประธานสภา ซึ่งได้รับการจัดสรรเวลาสำหรับการกล่าวถ้อยแถลง ประเทศละ 7 นาที ภายใต้หัวข้อหลักการประชุมสมัชชาในครั้งนี้คือ การใช้ประโยชน์จากวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม เพื่ออนาคตที่สงบสุขและยั่งยืนยิ่งขึ้น ซึ่งทางด้านของนายมงคลสุรสัจจะประธานวุฒิสภาได้กล่าวถ้อยแถลงภายใต้หัวข้อหลักของการประชุมโดยมีใจความสำคัญว่าภายใต้แผนด้านวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมระยะเวลา 5 ปีและพรบการส่งเสริมวิทยาศาสตร์การวิจัยและนวัตกรรมพุทธศักราช 2562 รวมถึงวิสัยทัศน์วิชั่น 2030 ประเทศไทยมุ่งมั่นที่จะส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีการวิจัยและนวัตกรรมเป็นกุญแจดอกสำคัญในการพลิกโฉมของการพัฒนาประเทศอย่างก้าวกระโดดไปสู่เศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรมเพื่อเพิ่มศักยภาพในการพึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืนปรับตัวได้ทันต่อพลวัตการเปลี่ยนแปลงของโลกพร้อมรองรับความท้าทายใหม่ๆในอนาคตตลอดจนขจัดความยากจนและลดความเหลื่อมล้ำกระจายความเจริญทางเศรษฐกิจและสังคมสู่คนทุกกลุ่มโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางและกลุ่มชายขอบโดยคำนึงถึงความยั่งยืนของสิ่งแวดล้อมเพื่อให้ประเทศไทยสามารถก้าวพ้นจากการเป็นประเทศที่มีรายได้ปานกลางและมุ่งสู่การเป็นศูนย์กลางด้านทรัพยากรมนุษย์สมรรถนะสูงและศูนย์กลางด้านเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ของภูมิภาคอาเซียนภายในปี 2570 ที่ผ่านมารัฐสภาไทยได้ดำเนินการด้านนิติบัญญัติอย่างต่อเนื่องเพื่อผลักดันให้ STI เป็นกลจักรสำคัญในการเพิ่มศักยภาพในการแข่งขันของประเทศอย่างยั่งยืน อาทิ พรบการส่งเสริมการใช้ประโยชน์ผลงานวิจัยและนวัตกรรม พุทธศักราช 2564 ล่าสุดวุฒิสภามีมติรับหลักการแห่งร่างพรบสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย พศ เมื่อวันจันทร์ที่ 7 ตุลาคม ส่งผลให้ระบบวิจัยและนวัตกรรมของประเทศเข้มแข็งยิ่งขึ้นในภาพรวม นอกจากนี้รัฐสภาไทยยังได้ลงทุนอย่างต่อเนื่องในการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมดิจิทัลมาใช้ยกระดับคุณภาพการทำงานด้านนิติบัญญัติให้ได้มาตรฐานสากลเพื่อให้ข้อมูลและกระบวนการทำงานของรัฐสภาเปิดกว้างโปร่งใสต่อการตรวจสอบให้การมีส่วนร่วมของประชาชนเป็นไปโดยสะดวกยิ่งขึ้นทั้งนี้เพื่อให้รัฐสภาไทยมุ่งสู่การเป็นรัฐสภาดิจิทัลรัฐสภาเปิดและรัฐสภาสีเขียวที่ลดการใช้ทรัพยากรอย่างเต็มรูปแบบทั้งนี้ค่ะทางรัฐสภาไทยพร้อมที่จะขยายความร่วมมือกับรัฐสภามิตรประเทศในการใช้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมเป็นหัวใจสำคัญในการพัฒนาสังคมเศรษฐกิจฐานความรู้ที่มีประชาชนเป็นศูนย์กลางลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมรวมถึงเป็นเครื่องมือในการแก้ไขปัญหาสังคมในทุกมิติตลอดจนสร้างโอกาสใหม่และความพร้อมของประเทศมุ่งหน้าสู่อนาคตอย่างสมดุลมั่นคงและยั่งยืนรัฐสภาจึงมีหน้าที่สำคัญในการสร้างหลักประกันวิทยาศาสตร์ในการสร้างหลักประกันวิทยาการที่ก้าวล้ำจะเป็นประโยชน์กับทุกคนอย่างทั่วถึงเท่าเทียมและเป็นธรรม 3. นายชัยวัฒน์ ถาวรวิจิตร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และนายศรัณย์ ทิมสุวรรณ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ในฐานะผู้แทนรัฐสภาไทย ได้เข้าร่วมการประชุมคณะกรรมาธิการสามัญสหภาพรัฐสภา ว่าด้วยประชาธิปไตยและสิทธิมนุษยชน มีวาระสำคัญในการพิจารณาแก้ไขร่างข้อมติในหัวข้อ ผลกระทบของปัญญาประดิษฐ์ต่อประชาธิปไตย สิทธิมนุษยชน และหลักนิติธรรม ซึ่งมีสมาชิกสภาจากแคนาดาและแทนซาเนีย ทำหน้าที่ยกร่างข้อมติในฐานะผู้ร่วมเสนอรายงาน โดยก่อนเข้าสู่การพิจารณาแก้ไขร่างข้อมติ นายชัยวัฒน์ ถาวรวิจิตร ได้อภิปรายต่อที่ประชุมถึงจุดยืนของรัฐสภาไทยในการสนับสนุนร่างข้อมติฉบับนี้ เนื่องจากข้อเท็จจริงทั้งในระดับประเทศและต่างประเทศ ที่ยังไม่มีกฎระเบียบหรือกฎหมาย ที่สามารถกำกับดูแลการใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ และผลกระทบที่เกิดขึ้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะปัญหาที่เกิดขึ้นจากการใช้เทคโนโลยี AI เพื่อละเมิดสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานของประชาชน ข้อมูลส่วนบุคคล กระบวนการประชาธิปไตย และหลักนิติธรรม ดังนั้นรัฐสภาจึงมีบทบาทสำคัญในการแสวงหาความร่วมมือที่เป็นรูปธรรม เพื่อนำไปสู่การสร้างกรอบกฎหมาย หรือหลักการในเชิงปฏิบัติ เพื่อทำหน้าที่สนับสนุนกำกับดูแลการใช้งานเทคโนโลยี AI ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในทุกมิติ ครอบคลุมทุกส่วนของสังคม ทั้งนี้การพิจารณาร่างข้อมติดังกล่าว จะดำเนินต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 16 ตุลาคม เพื่อรับรองในชั้นคณะกรรมาธิการ และเสนอต่อที่ประชุมสมัชชา IPU ในวันที่ 17 ตุลาคม เพื่อรับรองในขั้นสุดท้าย 4 นายกัณวีร์ สืบแสง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และนายอัครทองใจสด สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ในฐานะผู้แทนรัฐสภาไทย ได้เข้าร่วมการประชุมคณะกรรมาธิการสามัญสหภาพรัฐสภา ว่าด้วยสันติภาพและความมั่นคงระหว่างประเทศวาระแรก โดยนายกัณวีร์ สืบแสง ได้ร่วมอภิปรายต่อที่ประชุมในหัวข้อ บทบาทของสมาชิกรัฐสภาในการป้องกันความขัดแย้งเรื่องทรัพยากรธรรมชาติ โดยนายกัณวีร์กล่าวว่า สมาชิกรัฐสภาสามารถมีส่วนร่วมในการปกป้องความขัดแย้งที่เกี่ยวข้องกับทรัพยากรธรรมชาติ ได้ในวิธีการที่หลากหลาย ทั้งยังมีบทบาทเป็นผู้ประสานเชื่อมโยงประชาชน รัฐบาล และผู้มีส่วนได้เสียในกระบวนการจัดการความขัดแย้ง ทั้งนี้ประเทศไทยในฐานะสมาชิกกรอบความร่วมมือระดับภูมิภาคระหว่างประเทศ ในการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำหลากหลายกรอบ ได้แก่ คณะกรรมาธิการแม่น้ำโขง กรอบความร่วมมือแม่โขงล้านช้าง ข้อริเริ่มลุ่มน้ำโขงตอนล่าง ทั้งยังเป็นประธานร่วมในกรอบ MLC กับจีน ได้นำแนวทางการทูตว่าด้วยน้ำผ่านกรอบ MRC และ MLC เพื่อปรับปรุงข้อมูลด้านน้ำและการบริหารจัดการเขื่อนระหว่างประเทศลุ่มน้ำโขง ซึ่งส่งเสริมและสนับสนุนการบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน โดยเฉพาะเป้าหมายที่ 6.5 และยังมีบทบาทเป็นประธานร่วมในกรอบอาเซียนจีนในทะเลจีนใต้ เพื่อผลักดันความก้าวหน้าของการเจรจาในประมวลการปฏิบัติการในทะเลจีนใต้ ต่อมานายอัครทองใจสดสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ได้อภิปรายต่อที่ประชุมในหัวข้อ บทบาทของสมาชิกรัฐสภาในด้านความมั่นคงทางนิวเคลียร์ ซึ่งได้กล่าวว่าสมาชิกรัฐสภาสามารถมีบทบาทสำคัญในการแก้ไขปัญหาความมั่นคงทางนิวเคลียร์และการปลดอาวุธโดยผ่านหน่วยงานระหว่างประเทศที่มีความเกี่ยวข้อง โดยเฉพาะงานวิจัยที่เกี่ยวกับกฎหมาย และการส่งเสริมนโยบายในเรื่องการไม่แพร่ขยายอาวุธนิวเคลียร์ ประเทศไทยได้ลงนามในสนธิสัญญาว่าด้วยการห้ามทดลองนิวเคลียร์โดยสมบูรณ์ และเมื่อปี 2561 เป็นหนึ่งในประเทศกลุ่มแรกที่ลงนามให้สัตยาบันสนธิสัญญาห้ามอาวุธนิวเคลียร์ ไทยจึงยึดมั่นในการส่งเสริมหลักสากลของการไม่แพร่ขยายอาวุธนิวเคลียร์และลดการใช้อาวุธนิวเคลียร์ รวมทั้งแสดงความหวังว่าทุกฝ่ายจะเคารพสนธิสัญญากรุงเทพที่ประกันให้ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นภูมิภาคที่ปลอดจากอาวุธนิวเคลียร์ อันจะเป็นหนึ่งในรากฐานของสันติภาพและความมั่นคงในอาเซียนอย่างแท้จริงค่ะ ในหัวข้อที่ 5 นะคะ ทางคณะผู้แทนรัฐสภาไทยที่เป็นยุวสมาชิกรัฐสภา หรือสมาชิกรัฐสภาที่มีอายุน้อยกว่า 45 ปีจำนวน 4 คนประกอบด้วย นางสาวสรัญนันท์ อันนพพร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร นายอัครทองใจสดสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร นางสาวตวงทิพย์จินตเวชสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และนายปริญญาวงศ์เชิดขวัญสมาชิกวุฒิสภา ได้เข้าร่วมการประชุมยุวสมาชิกรัฐสภา โดยมีทางด้านของสมาชิกรัฐสภาสหราชอาณาจักรเป็นประธานในการประชุม โดยในที่ประชุมนะคะช่วงต้นมีการแสดงความยินดีในวาระครบรอบ 10 ปีของการประชุมยุวสมาชิกรัฐสภา โดยมีจุดเริ่มต้นจากข้อมติสหภาพรัฐสภาว่าด้วยการมีส่วนร่วมของเยาวชนในกระบวนการประชาธิปไตยที่มีการรับรองการประชุมสมัชชาสหภาพรัฐสภาครั้งที่ 122 เมื่อปี 2553 ที่รัฐสภาไทยเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมที่กรุงเทพมหานครค่ะ จากนั้นที่ประชุมได้มีการอภิปรายในวาระสำคัญได้แก่ การรายงานพัฒนาการด้านการมีส่วนร่วมของเยาวชนในกระบวนการกำหนดนโยบายสาธารณะเป็นรายประเทศ 2. การมีส่วนร่วมกับภารกิจของการประชุมสมัชชาครั้งที่ 149 ซึ่งผู้เข้าร่วมการประชุมได้อภิปรายแลกเปลี่ยนมุมมองของเยาวชน ภายใต้หัวข้อหลักของการอภิปรายทั่วไปว่าด้วยวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี นวัตกรรม รวมถึงมุมมองต่อร่างข้อมติด้วยเรื่องของปัญญาประดิษฐ์ ในการนี้ทางด้านของนายปริญญาวงษ์เชิดขวัญ สมาชิกวุฒิสภา ได้รายงานให้ที่ประชุมได้รับทราบถึงจำนวนยุวสมาชิกของไทย ภายหลังจากการเลือกตั้งครั้งล่าสุดปี 2566 มียุวสมาชิกเข้าร่วมจำนวนมากถึงร้อยละ 42 และจำนวนของยุวสมาชิกในวุฒิสภาชุดใหม่มีจำนวนมากขึ้นถึงร้อยละ 8.5 ขณะที่นางสาวสรัญนันท์ อนนพพร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้อภิปรายแสดงความคิดเห็น หัวข้อผลกระทบของปัญญาประดิษฐ์ต่อประชาธิปไตย สิทธิมนุษยชนและหลักนิติรัฐค่ะ นอกจากนี้ทางคณะผู้แทนรัฐสภาไทยยังได้เข้าร่วมกิจกรรมข้างเคียงในการประชุมวันที่ 2 อย่างเช่นเข้าร่วมการประชุมเชิงปฏิบัติการในหัวข้อ เครื่องมือที่เป็นประโยชน์เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน และการเข้าร่วมรับฟังอภิปรายในหัวข้อ การพัฒนารัฐสภาเพื่อป้องกันการถอยกลับของระบอบประชาธิปไตย นอกจากนี้ค่ะ ก็ยังมีการเข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการในหัวข้อ ภาวะผู้นำรัฐสภาในการลดอาวุธ การป้องกันและบรรเทาความทุกข์ทรมานของมนุษย์ที่เกิดจากการแพร่กระจายของอาวุธค่ะ นอกจากนี้ในการประชุมวันที่ 2 คณะผู้แทนรัฐสภาไทยยังได้เข้าพบหารือทวิภาคีกับผู้แทนสภาประชาชนแห่งชาติสาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งนำโดยทางด้านของรองประธานคณะกรรมาธิการการศึกษาวิทยาศาสตร์ วัฒนธรรมและการสาธารณสุข โดยฝ่ายจีนก็แสดงความขอบคุณไทยที่ยึดมั่นในนโยบายจีนเดียวมาโดยตลอดค่ะ คณะต่อมาทางคณะผู้แทนรัฐสภาไทยได้เข้าร่วมการประชุมผู้นำทางการเมืองสตรีในโอกาสการประชุมสมัชชารัฐสภาอาเซียนครั้งที่ 45 ค่ะ วันศุกร์ที่ 18 ตุลาคมเวลา 14 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาที่นครหลวงเวียงจันทน์สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว นางสาวพัสรินทร์ รามวงศ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร หัวหน้าคณะผู้แทนรัฐสภาไทย ในคณะกรรมาธิการสมาชิกรัฐสภาสตรีของสมัชชารัฐสภาอาเซียน และนางสาวรัชนีกรทองทิพย์สมาชิกวุฒิสภาผู้แทนรัฐสภาไทย ได้เข้าร่วมการประชุมผู้นำทางการเมืองสตรี ในโอกาสการประชุมใหญ่สมัชชารัฐสภาอาเซียนครั้งที่ 45 ที่ประชุมมีการอภิปรายในประเด็นการส่งเสริมบทบาทของสตรีทางการเมือง 2 หัวข้อได้แก่ 1. การขจัดอุปสรรคยุทธศาสตร์เพื่อสนับสนุนสตรีในการเป็นผู้แทนในรัฐสภา และ 2 หัวข้อ ความร่วมมือเพื่อพัฒนาบทบาททางการเมืองของสตรี และระบบรัฐสภาที่ครอบคลุม ซึ่งในการอภิปรายหัวข้อที่ 2 นางสาวพัสรินทร์ รามวงศ์หัวหน้าคณะผู้แทน ได้รับเชิญเป็นวิทยากรร่วมอภิปราย ในโอกาสนี้ผู้แทนไทยได้กล่าวเน้นย้ำถึงแนวทางการส่งเสริมบทบาทสตรีในการทำงานด้านการเมือง โดยเฉพาะบทบาทของฝ่ายนิติบัญญัติ การส่งเสริมความร่วมมือในระดับภูมิภาคอาเซียน เพื่อเสริมสร้างเครือข่ายและสนับสนุนการเสริมสร้างพลังสตรีค่ะ ช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะ กลับมาช่วงหน้าติดตามการประชุมคณะกรรมาธิการ และคณะกรรมการชุดต่างๆกันค่ะ
เข้าถึงภารกิจเกาะติดการประชุม ในวันนี้ที่สภาไทย
กลับมาติดตามรายการวันนี้ที่สภาไทยกันต่อนะคะ ติดตามการประชุมของทางคณะกรรมาธิการประจำวันอังคารนี้ค่ะ ในช่วงเวลา 9 นาฬิกาเป็นการประชุมของคณะกรรมาธิการกิจการองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญ การป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบ และการเสริมสร้างธรรมาภิบาลโดยกรรมาธิการชุดที่ 2 พิจารณารับทราบผลการดำเนินงานของคณะอนุกรรมาธิการ 9 นาฬิกาคณะกรรมาธิการการสาธารณสุขโดยกรรมาธิการชุดที่ 3 พิจารณาศึกษาร่างพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ฉบับที่พศโดยเชิญอธิบดีกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข เลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกาเข้าให้ข้อมูลค่ะ 10 นาฬิกาคณะอนุกรรมาธิการการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม โดยกรรมาธิการชุดที่ 3 ด้านศึกษา พิจารณาศึกษาร่างพระราชบัญญัติค่ะ 10 นาฬิกาคณะกรรมาธิการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยกรรมาธิการชุดที่ 1 10 นาฬิกาคณะกรรมาธิการการพัฒนาสังคมและกิจการเด็กเยาวชนสตรี ผู้สูงอายุคนพิการและผู้ด้อยโอกาส และความหลากหลายทางสังคม โดยกรรมาธิการชุดที่ 3 พิจารณาเรื่องร้องเรียนเรื่องแนวทางการแก้ปัญหาคนไร้บ้านค่ะ โดยเชิญทางผู้แทนหน่วยงานประกอบด้วยกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และกรุงเทพมหานครเข้าให้ข้อมูลค่ะ 10:30 น.คณะอนุกรรมาธิการด้านการเงินโดยกรรมาธิการชุดที่ 1 ด้านเศรษฐกิจ พิจารณาแนวทางการดำเนินงานของคณะอนุกรรมาธิการ 12:20 น.คณะกรรมาธิการการเกษตรและสหกรณ์โดยกรรมาธิการชุดที่ 1 13 น.คณะอนุกรรมาธิการองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญโดยกรรมาธิการชุดที่ 2 องค์กรอิสระ 13 น.คณะกรรมาธิการการพัฒนาการเมืองการมีส่วนร่วมของประชาชน สิทธิมนุษยชน สิทธิเสรีภาพ และการคุ้มครองผู้บริโภค โดยกรรมาธิการชุดที่ 2 พิจารณาติดตามเกี่ยวกับการละเมิดสิทธิมนุษยชน โดยเชิญผู้บัญชาการทหารบก ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 อธิบดีอัยการภาค 9 ผู้อำนวยการมูลนิธิประสานวัฒนธรรม รองศาสตราจารย์เอกรินทร์ ต่วนสิริ นายสุนัยผาสุข ผู้แทน Human Rights Watch Asia ทางด้านคนที่ 8 นะคะ ก็คือผู้แทนข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนสหประชาชาติ ประจำภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิก 9 ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า 10 เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ 11 นายดอนปาทาน 12 นายอาเตฟโซโก เข้ามาให้ข้อมูลค่ะ คณะต่อมาเวลา 13:30 น.คณะกรรมาธิการการเศรษฐกิจการเงินการคลังกรรมาธิการชุดที่ 1 พิจารณาสถานการณ์เศรษฐกิจโลกและเศรษฐกิจไทย โดยเชิญผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังเข้าให้ข้อมูลค่ะ 13:30 น.คณะกรรมาธิการวิสามัญกิจการวุฒิสภา โดยกรรมาธิการชุดที่ 3 13:30 น.คณะกรรมาธิการการท่องเที่ยวและกีฬา โดยกรรมาธิการชุดที่ 3 พิจารณานโยบายแผนงานและแนวทางการดำเนินงาน โดยเชิญผู้อำนวยการองค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษ เพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน และผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยก็ให้ข้อมูลค่ะ 13:30 น.คณะอนุกรรมาธิการกิจการทางทหารด้านไซเบอร์ เทคโนโลยี อาวุธยุทโธปกรณ์ และอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ โดยกรรมาธิการชุดที่ 3 ด้านทหาร 14 นาฬิกาเป็นการประชุมของคณะกรรมาธิการการพลังงานโดยกรรมาธิการชุดที่ 1 พิจารณาแนวทางการดำเนินงานของคณะกรรมาธิการ 14 นาฬิกาคณะกรรมาธิการการต่างประเทศ โดยกรรมาธิการชุดที่ 2 พิจารณาให้การรับรองคณะผู้แทนรัฐสภานอร์เวย์ 14:30 น.คณะกรรมาธิการการศึกษาการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม โดยกรรมาธิการชุดที่ 3 พิจารณาศึกษาหาแนวทางแก้ไขปัญหาการว่างงานของบัณฑิต โดยเชิญสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย สภาหอการค้าแห่งประเทศไทย เข้ามาให้ข้อมูลค่ะ ทั้งหมดก็เป็นการประชุมประจำวันนี้นะคะ รายการวันนี้ที่สภาไทยหมดเวลาลงแล้วค่ะ ดิฉันพัชรินทร์ ยศสมนึกพร้อมทีมงานต้องลาไปก่อน พบกันใหม่นะคะ ในวันพฤหัสบดีที่ 24 ตุลาคม พรุ่งนี้หยุด 1 วันนะคะ เนื่องในวันปิยมหาราชค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ